ใช่ของพี่อ้นค่ะ
ทุกคนขอกดใจให้หน่อยขอ 250,000 ใจเลย
กดแชร์ให้เราด้วยได้ไหมคะ
กดแชร์ด้วย
บุญปากไงนะบุญปากอุ้ยสวัสดีค่ะ
ขอ 200,000 หัวใจหน่อย
วางได้เลยค่ะ
ได้
อะไรอ่ะ
เอาผ้าออก
เอาผ้าออกแล้วเหรอ
เอาผ้าออก
พริกเกลือใช่ไหมพริกเกลือรูปแบบใหม่
เฮ้ยเอา ทิ้ง เชิญค่ะ
บุญปากมาแล้วเพื่อนๆเขาติดใจเขาซื้อใหม่
คุณปากก็
ไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนูเสียงใหญ่มาก
คุณบีม
แล้วบีมจารุวรรณบีม
คุณโอเคไหมวันนั้นอ่ะผลประกอบการ
บีมจารุวรรณมาร้องเพลงแล้ว
เอาหมวกกันน็อกมาด้วย
เอาหมวกกันน็อก
ได้
เอาหมวกกันน็อกเต็มใบมาเลยนะ
ไม้พ่อเหรอ
ไม่
อ๋อเอา
ใส่
หยุดไม่ได้หรอก
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ฝากให้ถ้าเจอนะ
ระวังหกใส่พรมพ่อนะ
โอ้โหกลิ่น แซ่บ
โอ้ยตายแล้วแนนบุญปาก
เอาน้ำเปล่า
อันนี้ยังไม่ใช่นักดนตรีกลืนน้ำลายแล้ว
โอ้อันนี้เด็ดมากอะปูนา
สวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
กินไม่ไหวแน่เลยส้มตำ
เดี๋ยวย่อยก่อนย่อยขอหนึ่งเพลงย่อยค่ะ
ขอจานช้อนส้อมได้ไหมคะ
โอ้ยแต่อันนี้อร่อยมากแกงเนี้ย
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
มีไม่น่าเพียงตามวุ้นเส้นเลย โอ้ยตายแล้วไอ้หนู
แต่แล้วเรา
โอเคค่ะโอเคค่ะลูกเดี๋ยวของน้ำ
เสียวเสียวเสียวน้ำลงพรมมากเลยเนี่ย
ขอเพลงเร็วเต้นหน่อยสิคะ เป็นไงเพลงอะไร ร้องยังไง จะเล่าถึงอาหารอร่อยกินเข้าเลย
กินบ่อยๆแซ่บดีวิ
โอ้ยแต่ละ ที่ทำก็ง่ายคุณแนนบุญป่าค่ะ
สับแล้ว
โอ้ยแต่ละ
เธอมาแล้วจ้า
มาอีกแล้วเอาขยับแนนขยับมาตรงกลาง
มีอย่างไรบ้างอะ เธอ
โอ้ยเธอเอามาเยอะมากเลยแนน เราอยู่กันแค่3คนเอง
แล้วไส้กรอกอีสานฉันล่ะ
เออเอา เชื่อ
แน่ฉันแน่จริง
อันแนนหยิบมานี่เลยจ้ะ
โปรดชิงอย่าลองไปเชื่อใคร
โอ้ยปูนา
ทำไมชอบได้แต่ฉัน มาช้าพี่มาช้าร้องเพลงนี้
อุ้ยไม่
ลืมคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง
ย่อยก่อน
เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวัง
ย่อยย่อยย่อย
ย่อยยืด
เมื่อกี้กินเยอะ
ใจเธอ เดินข้ามนี้ก่อน เชิญอ่ะ
สักวัน
ไม่ถนัดต้อง
ทักทาย
ดวงใจฉันแตกสลาย
ยัง
สบายที่จะพบใคร
ถ้าหัวใจไม่มั่นคง แล้วใครจะ ซื่อตรง
โอ้ยถุงเท้าหลุด
คิดไปห่วงและพวง
นี่ไง เห็นปูนาแล้วกรี๊ด
คนอื่นเขาจะไม่ชอบเธอ
ชอบอ๋ออย่าร้องนำสิเชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใคร
เชื่อฉัน อย่าลองไปเชื่อใครจะไม่ได้ร้องนำ
ฉันออกกำลังกายก่อน
และและแน่จริง
ปูนาค่ะเพื่อปูนา
โปรดที่
ถุงเท้าหลุด
ความคิดจะเปลี่ยนใจ
คนเลงรออยู่
ชอจับเวลาเลย
จับเวลาเลย
คนดีจับเวลาแนนเลยจับเวลาแนนเลย
จับเวลาแนนเลย อีก2 นาทีค่ะคุณแนนอีก2 นาทีค่ะ
เหลือเวลาอีก 5 นาทีค่ะ
เท่านั้นค่ะ
แม่ ไปเลย
คืน
คุณแนนบุญปากเขาติดใจเขาโอนอีกค่ะเขาโอนอีกค่ะ
คืน คุณธัญญีจ้ะ
เขาใจร้าย
เธอเอาไส้กรอกอีสานมาให้ฉันด้วยวัน้นี้
โอ ยปูนาจะละ
มีคนรู้ค่ะคุณแม่ค่ะพี่เอกกี้ไปพูดในรายการตอนเช้าพี่